ครับก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็มีไก่นะครับ มาแบ่งหนึ่งคู่นะครับ เป็นไก่จับใหม่นะครับ เป็นไก่ ไซส์เล็กนะครับ ตัวผู้นะครับ สวยๆนะครับ สวยทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ เป็นสีป่าเหลืองสวยๆนะครับ คลิปนี้ก็ลงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2024 นะครับ จากโจ้ภูไทนะครับ สวยๆนะครับ ตุ๊กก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 ุ๊ก ครับสวยๆเลยนะครับทรงเล็กๆนะครับ มาเดี๋ยวมาแจ้งถึงราคากันเลยนะครับ ราคานะครับ ราคาคู่นี้นะครับ ก็จะแบ่งที่คู่ละ700 บาทนะครับ ราคาไม่รวมส่งนะครับ ไก่อยู่ภูพานสกลนครนะครับ ท่านใดกำลังมองหาไก่นะครับ สวยๆนะครับ สีป่าเหลืองสวยๆนะครับ ก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม